สวัสดีครับ กลับเข้ามาพบกับการรีวิวไฟฉายนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงไฟฉายหลักและไฟฉายรองนะครับ ก็หลายคนอาจสงสัยว่าอาจสงสัยนะครับ หรือว่ามีคำถามว่าการไปแคมป์หรือไปทริปในป่าสักครั้งหนึ่งเนี่ย เราควรจะเอาไฟฉายไปกี่กระบอกดีนะครับอ่าอันนี้ไม่ใช่คำพูดผมเองนะครับ เป็นคำพูดจากนักเล่นไฟฉายรุ่นใหญ่หลายๆท่านเขาก็จะกล่าวไว้ว่าการไปเที่ยวเนี่ยหรือการไปตั้งแคมป์นะครับ ไปออกทริปไฟฉายเนี่ยเราไม่ควรพกไปกระบอกเดียวนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับ ว่าไฟฉายกระบอกเดียวที่เราพกไปวันนั้นเนี่ย มันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาบ้าง อย่างเช่นหลอดขาด น้ำเข้าไฟฉายพังนะครับ เราไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในทริปที่เราจะไปนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไฟฉายเนี่ยเราควรพกไปมากกว่าหนึ่งกระบอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่คำพูดผมเองนะครับ เป็นคำพูดของปรมาจารย์และเซียนนักเดินป่าหลายๆท่านได้กล่าวไว้เหมือนๆกันนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือสไตล์การเลือกไฟฉายของผมนะครับ มาเรามาเข้าเรื่องกัน ผมเนี่ยเวลาออกไปพวก outdoor หรือไปแคมป์เนี่ยผมไม่ได้พกไฟฉายกระบอกเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะพกประมาณสามหรือสี่กระบอกนะครับ โดยที่ผมพกเนี่ยมันจะมีไฟฉายหลักและไฟฉายรองด้วยนะครับ รวมไปถึงไฟฉายคาดหัว ซึ่งไฟฉายคาดหัวเนี่ยนับเป็นหนึ่งกระบอกที่ผมพกไป เพราะฉะนั้นมันจะเหลืออีกสามกระบอกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าสไตล์การเลือกไฟฉายอีกสามกระบอกของผมเนี่ยผมจะเลือกจากอะไรนะครับ โดยอันนี้ผมกำหนดเลยว่าผมเข้าครั้งหนึ่งผมพกสี่กระบอก ซึ่งมีไฟฉายคาดหัวแล้วหนึ่งกระบอกจะเหลือสามกระบอกนะครับ สามกระบอกนั้นผมเลือกจากอะไรหนึ่งผมเลือกจากขนาดและแสงสว่างนะครับ ซึ่งถ้าผมมีไฟฉายคาดหัวแล้วหนึ่งกระบอกนะครับ กระบอกใหญ่โตเทอะทะอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกที่ผมจะตัดมันอย่างนี้นะครับ ไฟฉายที่มีขนาดใหญ่โตอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ผมตัดออกไปก่อนนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะเกะกะ ต่อมาก็จะเหลือขนาดพวกนี้นะครับ ซึ่งผมจะเลือกจากอะไรดี ต่อมาผมจะเลือกจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เลือกจากอะไร การที่เราออกไปทริปเนี่ยเราควรจะพกน้ำหนักที่ไม่เยอะเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นไฟฉายที่มีน้ำหนักมากเนี่ยนะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยใกล้เคียงหรือเท่ากับไฟฉายที่ใช้แบตเตอรี่ขนาดเล็กลงมา ผมก็จะตัดมันออกนะครับ ต่อมาก็จะเหลือพวกนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่ใหญ่มากนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ใช้ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยขนาดแบตเตอรี่ของเขา นะครับ ก็ ไม่ใหญ่ นะครับ ไม่ใหญ่ ไซส์ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นแบตรุ่นใหม่นะครับ ถ้ารุ่นเก่าเนี่ยที่ขนาดไซส์ใกล้เคียงกันก็จะเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนั้นจะมี runtime ที่ต่ำกว่า ตัวนี้ runtime ยาวนานกว่านะครับ ผมก็จะเลือก อ่ะ ในที่นี้ผมเลือกตัวนี้ไปแล้วหนึ่งกระบอก สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ให้ความสว่างที่สว่างหลายพันลูเมนเลยนะครับ อันนี้คือไฟฉายหลักแล้ว อ่า นะ อันนี้ได้สองกระบอกแล้วนะครับ นับคาดหัวแล้วหนึ่งกระบอก อันนี้คือกระบอกที่สอง ต่อมาอีกสองกระบอกจะเลือกจากอะไรล่ะ อันนี้ผมจะเลือกก็เป็นไฟฉายรอง ไฟฉายรองก็คือในกรณีที่เจ้าไฟฉายหลักของเราเนี่ยนะครับ มันอาจจะเกิด แบตหมดนะครับ แบตหมดหรือว่า เกิดปัญหาขึ้นกับมันนะครับ ไฟฉายรองเนี่ยก็อาจจะเป็น พวกนี้นะครับ ที่มีแบตใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับ หรืออาจจะมีแบตที่เป็นแบตไซส์อื่นนะครับ อ่ะในในกรณีนี้นะครับ ผมเอาตัวนี้ไปแล้วกันนะ ได้ละ ได้หลักนะครับ ได้รอง ทีนี้ก็เหลือ อีกหนึ่งกระบอกนะครับ เป็นไฟฉายเล็กๆ ซึ่งผมก็จะตัดพวกนี้ออกนะครับ เพราะอันนี้มันค่อนข้างใหญ่นะก็เกะกะ อาจจะเป็น อาจจะเป็น อาจจะเป็นนะครับ พวกนี้เล็กๆนะครับ ไฟฉายเล็กๆ เอาไปทำอะไรนะฮะ เวลาเราหาของในเต็นท์หรือในแคมป์ยามค่ำคืนเนี่ย การที่เรามีแสงนะครับ เบาๆเล็กๆแค่นี้ เพียงพอแล้วนะครับ ในการหาอะไรในเต็นท์ในที่พักเราอะ ในพื้นที่ที่มืดสนิทนะครับ แสงแค่นี้คือสว่างมากนะครับ สว่างมากจริงๆนะครับ หรือไม่งั้นนะครับ อย่างเช่นสมมติเราใช้ไฟฉายหลักของเราเนี่ยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นไฟฉายรองที่มีความสว่างสูงมากๆเนี่ยนะครับ หาของนะครับ เปิดแสงขนาดนี้ขึ้นมาในเวลากลางคืนเนี่ย ตาพร่าทันทีนะครับ แล้วก็จะมีอาการปวดตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกไฟฉายเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเหน็บลงไปในกระเป๋าเสื้อนะครับ หรือทำเชือกห้อยคอไว้นะครับ แสงแค่นี้นะครับ เพียงพอแล้วในการ ค้นหาหรือหาของเล็กๆน้อยๆนะครับ ในที่พักเรานะครับ และมีน้ำหนักที่เบามากนะครับ ถ้าห้อยคอเนี่ย ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ อย่างกรณีใครที่สร้อยห้อย อ่า คล้อง สร้อยพระนะครับ หรือว่าห้อยสร้อยพระอยู่เนี่ย เอาตัวนี้ห้อยไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ เบามากนะฮะ อันนี้ก็เป็น วิธีการเลือกไฟฉายนะครับ มันไม่ควรจะเอาเข้าไปกระบอกเดียวนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะเจอสถานการณ์อะไรบ้างนะครับ ไฟฉายหลักเราอาจจะ หลอดขาดอาจจะพังแบตเตอรี่อาจจะหมดนะครับ เราก็จะมีไฟฉายสำรองอีกตัวหนึ่งที่พร้อมใช้งานนะครับ แล้วเราก็จะมีไฟฉายเล็กๆนะครับ ติดไว้ในกระเป๋าเสื้อนะครับ หรืออาจจะใส่ไว้ในเป้ก็ได้นะครับ เล็กๆเอาไว้หาของนะครับ แสงเบาๆนะครับ แสงสว่างน้อยๆนะครับ ตาเราจะได้ไม่เกิดการพร่านะครับ การมัวขึ้นมานะครับ ซึ่งรูปแบบการเลือกจะเลือกแบบไหนไป อันนี้ก็แล้วแต่รสนิยมและก็ความชอบนะครับ รวมไปถึงทุนทรัพย์ในการซื้อหามาใช้นะครับ อันนี้ผมแค่แนะนำนะครับ จากประสบการณ์จริงที่เข้าไปมานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็คลิปต่อไปจะมีอะไรที่น่าสนใจมารีวิวให้ชมกันอีก หรือมาแนะนำกันอีกก็รอติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ